ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ยายบลคนสารคามเนาะค่ะ มื้อนี้ยายบลเอาเพนียดไม้ประดู่มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เอาเพนียดแบบเน้นๆเลยนะคะเนาะ มีไม้ประดู่สามตัว เป็นคอนบนเนาะค่ะ คอนบนไม้ประดู่ ตัวแรกนี่เป็นทรงเอนหลังเนาะค่ะเนาะ ตัวที่สองนี่ทรงกลม ไม้ประดู่คือกันค่ะ ตัวที่สามนี่ก็เป็นทรงกลมแต่เอนหลังน้อยหนึ่ง ลูกค้าเพิ่นโทรมาให้เฮ็ดปลายงอนๆจักหน่อยเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจไม้สวยๆงามๆไม้ประดู่แบบนี้ก็ ช่วงนี้ยายบลก็มีแล้วเนาะค่ะ โทรกิ่งกลางเข้ามาสั่งได้เนาะค่ะ เป็นซานหักซานตรง เป็นเถนกวาดลานเป็นหยังกะ เป็นคอนบนแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะ มีไม้แล้ว หาซื้อได้แล้วเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่มักของงามๆ นี่ก็เลยมาโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นไม้ประดู่ทั้งสามตัวเลย คอนบน ก็สั่งได้เนาะค่ะเนาะ สิเอาแบบใดเนาะค่ะ สิเอาอกแบบใด แบบไปเฮ็ดปลายงอๆจักหน่อย หรือสิเฮ็ดแบบใดก็สั่งได้เนาะค่ะเนาะ อกน้อยอกใหญ่ ให้เจาะรูให้ หรือว่าจั่งใดก็สั่งได้เนาะค่ะ ก็มื้อโทรมาถามรายละเอียดก็สิสั่งแบบใดก็แจ้งแต่มื้อแรกเลยเนาะค่ะเนาะ คือคันช่างเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแล้วสิมาเปลี่ยนแปลงทีหลัง เปลี่ยนบ่ได้เนาะค่ะ ก็คือต้องแจ้งแต่มื้อแรกที่สั่งเลย ก็เฮ็ดตามคิวคือเก่าค่ะ ยายบลบ่ได้เฮ็ดของไว้เนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดเพนียดไว้ ก็สำหรับลูกค้าคนใดสนใจก็โทรมาจองคิวคือเก่าล่ะค่ะ เพนียดยายบลนี่ก็สิมีแต่โอนก่อนจั่งส่งของเนาะค่ะ โอนก่อนมื้อส่งของมื้อหนึ่ง บ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนใดที่พร้อมที่เชื่อใจช่างกับยายบลกะโทรมาสั่งได้ค่ะ เชื่อใจมั่นใจว่า ตกลงว่าเอาได้กะ พร้อมโอนได้กะคือ สั่งได้ค่ะ แต่ก็ได้รอคิวคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ยาวปานใดเนาะค่ะเนาะ คิวก็ไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นเดือนที่อากาศร้อนเนาะค่ะ ลูกค้าที่ต่อนกกะไปเรื่อยๆ บ่ค่อยแน่นหนาคือช่วงอื่นเนาะค่ะ บ่คือช่วงยามหนาว ได้ไวอยู่ค่ะ คันโทรมาช่วงนี้ก็ได้ไวอยู่ สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจก็กริ๊งกรางเข้ามาเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าไม้ประดู่เนาะค่ะ ก็มีแล้วเนาะค่ะเนาะ มีไม้ประดู่เฮ็ดให้แล้วก็สนใจก็กริ๊งกรางเข้ามาเนาะค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวยายบลได้เพนียดงามๆ ก็สิเอามาลงให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ